เหตุการณ์น่าประหลาดใจเกิดขึ้นในเวียดนามที่สนามบิน ผู้โดยสารหญิงหนึ่งพยายามนำสัมภาระขึ้นเครื่องมากถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม แต่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ทำให้เธอต้องร้องลั่นและคุกเข่าไหว้พนักงานอย่างดุเดือดมาดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันอย่างไร วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวรายงานจากเว็บไซต์ บาว พี เอช เอ็น ที่เผยเกิดเหตุการณ์วุ่นวายที่สนามบินในเวียดนามตรงหน้าเคาน์เตอร์ของสายการบินเวียดเจ็ทแอร์ผู้โดยสารหญิงหนึ่งพาลูกน้อยของเธอไปด้วยแต่มาพร้อมกระเป๋าสัมภาระหลายใบที่มีน้ำหนักรวมกันมากถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ซึ่งเป็นน้ำหนักที่เกินจากกฎระเบียบของสายการบินอนุญาตไว้ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปฏิเสธให้นำขึ้นเครื่อง ตามกฎของสายการบินเวียดเจ็ทแอร์อนุญาตให้แม่และเด็กถือสัมภาระขึ้นเครื่องได้น้ำหนักสูงสุดเพียง สิบสี่ กิโลกรัม เพื่อความปลอดภัยในการบินแต่ผู้โดยสารหญิงนี้มีสัมภาระมากกว่ากฎระเบียบทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปฏิเสธไม่ให้นำขึ้นเครื่อง เมื่อเจ้าหน้าที่ชั่งน้ำหนักสัมภาระของผู้โดยสารหญิงนี้พบว่ามีน้ำหนักรวม ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมทำให้เธอต้องร้องลั่นและไม่ยอมนำสิ่งของออกจากกระเป๋าเพื่อลดน้ำหนักหรือจ่ายเงินเพิ่มเพื่อซื้อน้ำหนักสำหรับสัมภาระโหลดใต้ท้องเครื่อง ผู้โดยสารหญิงนี้ก็เลยกรีดร้องเสียงดังยืนกระทืบเท้าและคุกเข่าลงไปไหว้อ้อนวอนต่อพนักงานทำให้เหตุการณ์นี้เป็นไปได้อย่างวุ่นวายซึ่งลูกน้อยของเธอก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยทำให้ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของผู้โดยสารนี้อย่างดุเดือด เมื่อเขาโตขึ้น เขาอาจเลือกที่จะเลียนแบบวิธีการจัดการสิ่งต่างๆแบบแม่ของเขาเธอควรเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ใหญ่หรืออย่างน้อยก็ควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกของเธอซึ่งเป็นคำคิดเห็นจากชาวเน็ตที่เห็นว่าผู้โดยสารนี้ใช้อารมณ์เพื่อพยายามเอาชนะเหมือนเด็กแต่อยู่ต่อหน้าลูกของเธอ คลิปวิดีโอของเหตุการณ์นี้ก็ได้กลายเป็นไวรัลร้อนมีผู้เข้าไปชมมากกว่า สิบเอ็ด ล้านครั้งบางคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าผู้โดยสารนี้พยายามเอาชนะเหมือนเด็กแต่บางคนก็เห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ควรเห็นใจและยินยอมให้ผู้โดยสารนำสัมภาระขึ้นเครื่องทำให้เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างมาก คุณคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้คิดว่าผู้โดยสารควรจะทำอย่างไรให้เหมาะสมหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ควรจะเห็นใจมากขึ้นมาบอกความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้